ออกมาด้วยการเสียใจ
สวัสดีครับ เรากำลังดู คนอวดผี
เพราะฉะนั้นนะครับ
ผีมี
อย่างที่พี่ริวบอก
ตุมตาม
เราคงไม่สามารถลืมภาพอันโหดร้ายของคนที่โหดเหี้ยม
นั่นไง เนี่ย เป็นผีไปอวดคนแล้วเนี่ย
เราคงลืมไม่ลง แต่เวลามันผ่านมาแล้วลูก
น่ากลัวไหมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ลืมไม่ได้ ไม่เป็นไร
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
แต่ต้องเป็นกำลังใจ
อยู่ในวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นได
เพื่อให้คนที่จากไปแล้วเขาได้ไปอย่างสงบ
้
คราวนี้
เชิญคุณริวจิตสัมผัสครับ
แป้งบอกว่าแป้งเองเนี่ยยึดติดกับเดีย เดียก็เลย
พอแล้ว
ก็เลยอยู่กัน
ใช่ครับ เพราะว่าในภาพความทรงจำสุดท้ายของเขาเนี่ยก็คือภาพสายตาของน้องที่
ไปแล้วครับ
ร้องขอให้เขาช่วยแต่เขาทำอะไรไม่ได้
นี่ดูรายการคนดูผี นี่ พี่ริวกำลังพูดเลย
ตลอดระยะเวลาที่ถูกอยู่ด้วยกันเนี่ย
ผีมาอีกแล้วอ่ะ
คำพูดที่ว่าหนูกลัวหนูกลัวพี่หนูกลัว
ผีมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยไม่อยากให้เป็นคลิปผีในตำนานนะ
แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ มันเลยกลายเป็น
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เป็นความ